สารพิษที่ได้รับโดยไม่รู้ตัวจากภาชนะใกล้ตัวค่ะ งานวิจัยได้ระบุถึงสารปนเปื้อนหรือสิ่งตกค้างในภาชนะใส่อาหารที่มีผลต่อการเกิดโรคหรือความเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆมีสารพิษที่เจือปนมากับภาชนะดังนี้ค่ะ ภาชนะพลาสติกที่เกิดจากการใช้วัสดุแบบโลหะหนักเช่นสีผสมที่มีสารของโลหะหนักการใช้สารเมลามีนที่ผลิตได้จากยูเรียฟอร์มัลดีไฮด์เมื่อสารเหล่านี้ถูกนำมาใช้ผลิตภาชนะจึงทำให้โอกาสเกิดสารพิษตกค้างเจือปนอยู่ในอาหารได้สูงรวมถึงการใช้งานที่ผิดวิธีเช่นการนำภาชนะเหล่านี้เข้าไมโครเวฟ ภาชนะถ้วยโฟมที่มักถูกนำมาใช้ใส่อาหารร้อนหรือของทอดอยู่บ่อยครั้งจนนำไปสู่การทำลายฮอร์โมนและระบบประสาทต่างๆในร่างกาย ภาชนะกระดาษเนื่องจากวัสดุส่วนใหญ่มักมาจากกระดาษที่มีน้ำหมึกตกค้างอยู่จึงอาจมีโลหะหนักปะปนมาด้วยหรือแม้ในวัสดุที่เป็นรีไซเคิลก็ยังสามารถพบเจอน้ำมันแร่ตกค้างอยู่ได้ค่ะ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผาที่อาจมีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ซึ่งสามารถสังเกตได้หลังการใช้งานไปแล้วเช่นผิวเคลือบมีฝุ่นผงสีเทาหรือมีการหลุดลอกเป็นแผ่นออกหลังใช้งานสักพักค่ะ ภาชนะอลูมิเนียม หนึ่งในอุปกรณ์ครัวเรือนที่หลายบ้านต้องมีไว้เช่นกระทะจานชามหรือช้อนส้อมโดยเฉพาะเตาปิ้งย่างจากเมนูสุดฮิตอย่างหมูกระทะค่ะที่มักเกิดการหลุดของสารตะกั่วสังกะสีหรืออลูมิเนียมจากความร้อนและการทำความสะอาดที่รุนแรงและแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายซึ่งมีผลต่อระบบประสาทและเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหรือในอาหารแต่ละมื้อเราได้รับสารพิษพอๆกับสารอาหารการป้องกันสารพิษจากภาชนะทุกชนิดเราสามารถเริ่มต้นได้จากการหันมาใช้ภาชนะอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะต้องเช็คให้ดีว่าวัสดุแบบไหนเหมาะที่จะใส่อาหารร้อนหรือควรใช้ภาชนะอะไรในการเข้าไมโครเวฟ ดูแลสุขภาพร่างกายให้สมดุลแข็งแรงอยู่เสมอและเสริมสร้างการทำงานให้อวัยวะภายในก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราขจัดสารพิษได้ดีขึ้นโดยเฉพาะตับและไตค่ะ สำหรับการดูแลสุขภาพการแพทย์จีนเน้นการดูแลรากฐานใหญ่คือไตและตับเพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการตามหลักทฤษฎีบำรุงไตบำรุงตับบำบัดสารพัดโรค การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399